ตอนนี้อากาศร้อนเมื่อเรานั่งบนเบาะรถก็จะรู้สึกร้อน แต่เมื่อมีเบาะรถยนต์แบบไอซิลนี้ฤดูร้อนขับรถแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าเบาะจะร้อนอีกต่อไป วัสดุที่ใช้เป็นไอซิลสามารถป้องกันความร้อนจากแดดจัดได้อย่างมีประสิทธิภาพดีไซน์ตาข่ายระบายอากาศทำให้นั่งนานๆก็ไม่ร้อน ด้านหลังของเบาะมีเม็ดกันลื่นทั้งแผ่น ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเลื่อนยังมาพร้อมกับตัวล็อกที่แข็งแรงแม้คุณจะดึงแรงแค่ไหนก็ไม่หลุดเป็นรุ่นใช้ได้ทั่วไป ไม่ว่าจะรถใหญ่หรือรถเล็กก็ใช้ได้ ไม่มีปัญหามีหลายสีให้เลือกแต่ละสีสวยมาก ทั้งที่นั่งคนขับและผู้โดยสารราคาวันนี้คุ้มมาก ลิงก์แนบไว้แล้วใครสนใจรีบจับจองเลย อย่ารอจนกว่าเบาะจะร้อนแล้วหนังแท้จะแตกแล้ว ค่อยมารู้จักเบาะรถยนต์ไอซิลนี้ เจ้าของรถที่มีความรู้เรื่องรถนิดหน่อย ก็รู้ว่าเมื่อถึงฤดูร้อนเบาะรถยนต์จะกลัวการโดนแสงแดด และยังทำให้เบาะหนังแท้เสื่อม และแตกง่าย ถ้าใช้เบาะธรรมดาจะอึดอัดและร้อนวันนี้ฉันเจอเบาะที่เหมาะกับการขับรถในหน้าร้อนแล้ว คือเบาะไอซิลนี้ติดตั้งง่ายมาพร้อมกับตัวล็อก ไม่ต้องห่วงเรื่องการเลื่อนวัสดุไอซิลระดับสูงสามารถกันความร้อนจากแดดได้อย่างดี ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหนนั่งแล้ว ก็ยังเย็นสบายดีไซน์ตาข่ายระบายอากาศทำให้นั่งนานๆ ก็ไม่อึดอัดใช้ได้กับรถ ห้า ที่นั่ง มีหลายสีให้เลือกเพิ่มความสวยงามให้กับรถของคุณทันที เป็นผู้ช่วยที่ดีในการขับขี่ของคุณสินค้าดีไม่รอใครรีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ
นี่คือเบาะรถยนต์ไอซิลใช้ครั้งเดียวก็เสียใจว่า ไม่น่าซื้อช้าขนาดนี้ คนขับรถบ่อยๆรู้ดีว่า เมื่อถึงหน้าร้อนเบาะรถยนต์จะร้อน และทำให้เบาะหนังแท้เสื่อม และแตกง่ายเบาะธรรมดาทั่วไป ก็อึดอัด และร้อนเปิดแอร์ขับรถไม่ปลอดภัย วันนี้เราเจอเบาะไอซิลที่เหมาะกับหน้าร้อนแล้วติดตั้งง่ายมาพร้อมกับตัวล็อก ไม่ต้องกังวลเรื่องการเลื่อน วัสดุไอซิลระดับสูงสามารถกันความร้อนได้ดีแม้อุณหภูมิภายนอกจะสูงถึง สี่สิบถึงห้าสิบ องศา ก็ยังรู้สึกเย็นสบายดีไซน์ตาข่ายระบายอากาศทำให้นั่งนานๆ ก็ไม่อึดอัดใช้ได้กับรถ ห้า ที่นั่งมีหลายสีให้เลือกเพิ่มความสวยงามให้กับรถของคุณทันที เป็นผู้ช่วยที่ดีในการขับขี่ของคุณใช้ง่าย และราคาถูกอากาศจะร้อนขึ้นแล้ว รีบเตรียมพร้อมก่อนที่จะสายเกินไป
ใครที่กำลังมองหาชุดเบาะรถยนต์ไอซิลรีบจัดให้รถที่คุณรักสักชุดร้านใหม่ของโรงงานเปิดแล้ว วันนี้มอบโปรโมชั่นพิเศษชุดหนึ่งที่ห้างขายกว่า หนึ่งร้อย บาทวันนี้ โรงงานออก หนึ่งร้อย ชุดขาดทุนเพื่อกระตุ้นยอดขาย